We are the champions, setting it off again. Oh, we on fire, we on fire. Running our own campaign, doing the whole shebang. Oh, we on fire, we on fire.
ไฟไว้กับเพลงอีกอะเออ
ฮัลโหลท่านประยุทธ์เหรอคะ
แม่ต้อง โอ้ยแรงมาก
รองเท้าอ้าค่ะ ในงาน event อายมากตำนานเขี้ยวหลุดตำนานเขี้ยวหลุด
ที่ในตำนานหนึ่งปรินา อากาศว่าเหมือนเรียกเงี้ย
เออเรียกมา
แล้วเปิดหลุดปุ๊บออกมาเลย
เออเรียกมาแล้วแบบเหมือนเรียกมาให้มาดูนมอ่ะอุบาทมากเลยอ่ะทุกคน โอ้ยสนาซาตาไหลมากเลยวันนี้ไม่ไหวละ อายอ่ะนี่อยากกลับมากเลยแต่แบบเออไม่ลูก
มันคือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซาร่า Channel นะคะ วันนี้นะคะ มาในช่วงซาร่าพาทัวร์นะคะ วันนี้ซาร่าจะพามาดู สถาปัตยกรรมโบราณนะคะ ที่อยู่กลางเมืองฮ่องกงนะคะ นั่นก็คือไทยไทยอะไรนะไทย <laughs> ฉันลืมอ่ะ
อ่านไม่ได้
นั่นก็คือ Tai kwun นั่นเองนะคะ Tai kwun นะคะ ก็เป็นสถานีตำรวจเก่า แล้วก็เป็นคุกเก่าที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีนะคะ ของฮ่องกงเป็นสถานท่องเที่ยวที่แบบทุกคนต้องมานะคะ เพราะว่าสวยงามมากแล้วก็อยู่ใจกลางเมือง เราก็จะ ไปดูข้างในกันนะว่าวันนี้เรามี event กับ Gucci นะคะ เป็นงาน Gucci Garden นะคะ เราก็จะมาดูว่า ในวาระโอกาส ที่ Gucci ครบรอบหนึ่งร้อยปีเนี่ยเขามีอะไรมาโชว์เราบ้างนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์เนาะเดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศข้างในมาฝากนะคะ เพราะว่าเข้ากับสถานที่มากนะคะ เพราะสถานที่ก็เป็นสถานที่ที่เก่าแก่ของฮ่องกงที่หนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลนั่นเองและที่ Tai kwun นะคะ มี สถาปัตยกรรมที่สำคัญนะคะสามอย่างนะคะ ก็หนึ่งหนึ่งก็คือ สำนักงานเกี่ยวกับการพิพากษาอะไรสักอย่างเลยนะคะของสมัยก่อนนะคะ แล้วก็มี เรือนจำนะคะ แล้วก็มีเป็นสถานีตำรวจของเซ็นทรัลนะคะ เมื่อก่อนก็อยู่ตรงนี้นะคะ แบบว่า ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีแฟลตตำรวจอะไรอย่างนี้นะคะอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ก็ได้ปรับปรุงใหม่เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นงานเกี่ยวกับการโชว์ศิลปะอะไรอย่างนี้นะคะ เป็น event อะไรอย่างนี้ก็มาจัดที่นี่นะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่บันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดในฮ่องกงนะคะ แบบยาวขึ้นเขาไปเลยนะคะนี่ก็ Amazing อย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่า <laughs> ใช่มันยาวมากเลยแบบแบบครึ่งกิโลอะค่ะ
โอ้ยยาวจริง เพิ่งเคยเพิ่งเห็น
เนาะ นี่นะคะ เราก็ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ ก็คือแบบ สวยงามอลังการมากนะคะ เป็นตึกที่เก่าแก่กว่า
อุ้ยไม่แข็ง
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีนะคะ ตรงนี้ ตอนนั้นอาจจะเป็นตอนนั้นเป็นเรือนจำเก่านะคะ แล้วก็แบบมีตึกรายล้อมแบบ ว่าวางอลังนี้นะคะ วันนี้เรามากับน้องโยชินะคะ ลืมแนะนำแขกรับเชิญนะคะ โอ้โห
น้าไม่ไหว
ฝนสุนทรมาถึงแล้ว อุ้ยชาม ต้องมีมุมนี้เนอะ
Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their racks on new chain. My love do.
ไปกันค่ะทุกคน
I can't buy
อุ้ย อุ้ย น่าอัวเวอร์
มันไม่มีสิ่งเลยอ่ะ
เออ โอ้ยที่หนึ่งนะคะ อุ้ยปังมาก นี่เป็นงานแบบ เอ่อแฟชั่นโชว์ต่างๆนะคะก็จะมา on air ให้เราดูที่เป็นเหมือนสตูดิโอนะ
อุ้ยอีนั่น
ว้าวมาก on air นะคะ
อ่ะ
I I forgot name, yeah. I can't buy no wetter rain. Ooh, rather go and buy ball man. Ayy, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
เออ
I can't buy no wetter rain. Rather go and buy.
แล้วตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในห้องรองเท้านะคะ ที่มีกว่าเป็นร้อยร้อยคู่เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาชมนิทรรศการเกี่ยวกับรองเท้าของเขานะคะทุกคอลเลกชันนะคะแบบ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ กันหลุดมากเลยนะคะ เป็นแบบโอ้โหโอ้โหมากเลยนะคะคุณพี่ เรามาในธีมสตรอเบอรี่นะคะวันนี้
Gucci gang, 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 Gucci gang. Spent three racks on new chain.
รถ
มีความปัง
ทุกคนค่ะนางซาหน้าซาตาอีกแล้วค่ะซาหน้าซาตาตลอดค่ะวันนี้รองเท้าอ้าค่ะ ในงาน event อายมากแล้วแล้วทีเนี้ยเออพนักงานเขากำลังหาทางช่วยอยู่นะคะ เพราะว่า คือฝนตกเนาะแล้วก็แบบมันก็เลยอ้า
แต่ดู
ไม่อายมากแต่คู่เนี้ยซื้อมาประมาณปีสองพันสิบเจ็ดแล้วว่าก็ประมาณสามปีแล้วเนาะก็เลยแบบมันก็อาจจะสึกหรอบ้างเพราะใช้นางมากเพราะนางใส่ดีมากค่ะ useful มากอันเนี้ยเราก็เลยแบบ อุ้ยเสียดายนางอ่ะ
ถามซื้อก็ไม่มีแล้วนะ
โอ้เราจะถามซื้อคู่ใหม่ที่นี่มันก็ไม่มีขายแล้วเขาเป็นงานเทศกาลเนาะก็เลยแบบ เออเขาช่วยเขาเขาก็เขาแบบ
งานทางการมันก็ยิ่งใหญ่
เนี่ยบอกกันแล้วแบบให้ช่วยกันหากาวหาเอยมาติดให้อุ้ยอายเราสิเราไม่เคยมีหน้าตาต่างอย่างนี้ยังไงเล่าสิลูก
แม่เราเป็นเราเป็นดาราฮ่องกงตำนาน
ตำนานเวล่าเนี่ยตำนานตำนานเขี้ยวหลุดตำนานเขี้ยวหลุดก่อนแบบแต่คุณเนี้ยใส่ดีมากนี่
ตามทุกที่เลยตำนานหนึ่งปรินา
นี่นะคะแล้วก็ fix แล้วเรียบร้อยแบบนี้เนาะ มันจะโดนน้ำมันเหรอ ไปไม่รู้
ต้องเดินไป
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ช็อปแลนด์มาร์คเพื่อจะไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่นะคะ
เพื่อเหลือความจึ้ง
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาเดินอะไรนะเขาเรียกต้องมาแบบ งานโชว์ต่อ
ยังไม่จบมันยังไม่จบเพื่อที่แบบว่าเอาไปตัด้รองเท้าก่อนแล้วกลับมา
โอ มีแต่เรื่องขายขำนี่ดอก ยังไงลูก ยอม experience ของชี It's okay, thank you. ตายละ Thank you. Thank you, see you later.
Thank you. แม่อยู่ได้ซื้อ
มีแต่เรื่องขำขายขำ จะเล่าให้ฟังเมื่อกี้ใช่ไหมหลังจากที่แบบ รองเท้าเราอ้าใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาบอกเขาจะพาไปซื้อไปซื้อจะพาเออนั่งรถไปซื้อที่ช็อปใช่ไหมแล้วทีเนี้ย นี่ก็อยากจะดูให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปซื้อแล้วทีเนี้ย นางก็ว่าเออเรียก Uber แล้วเดี๋ยวมาก็นั่งรอใช่ไหมนี่ก็เลยแบบกวักผู้ชายจะบอกว่าเออฉันขอเดินดูก่อนดูไอ้นิทรรศการเสร็จก่อนแล้วค่อยไปแล้วทีเนี้ยนางก็คุยกันอยู่แล้วนี่ก็หันไปคุยกับลูกสาวนี่ก็หันไปนางก็หันมาส่องที่ช่องประตูที่เป็นกระจกที่มองเห็นเราใช่ไหมแล้วที่หันไปแล้วนมมันหลุดออกมาอย่างเงี้ยออกทางเต้าเลยอ่ะโคตร
กอกสตาฟ
<laughs> โคตรอายเลย
มันคืออันนี้อุบัติเหตุได้มันเกิดอะไรก็ได้
โอ้ขายขำมากเลยอะแบบนมเขาตอนแรกผู้ชายก็เห็นแล้วก็ตกใจก็รีบ หันกลับไปอย่างนี้เลยอ่ะ
มันเรียกให้เขามาดูนมเลย
โอ้รีบโทษโทษ
เพลงเนียนอันนี้หรือเปล่าเพลง
โอ้ยประ
คือเรื่องของเรื่องคือหนูยืนอยู่ข้างหลังแม่แล้วคือตอนในกระจกอ่ะมันไม่เห็นว่าแม่อ่ะ
ประเวณีเวอร์ เออ ใช่
อันนี้อยู่คือเห็นแค่แม่กับอันนั้นใช่
แล้วทีเนี้ย ซื้อชุดมันหลวมแล้วเป็นไซส์ L ไง
แล้วกลายว่าเหมือนเรียกเงี้ย
เออเรียกมา
แล้วเปิดหลุดวืบออกมาเลย
เออเรียกมาแล้วแบบมันเรียกมาให้มาดูนมมาอุบาทมากเลยอ่ะทุกคน โอ้ยสนาตาตาไหลมากเลยวันนี้บ่ไหวละ อายอ่ะนี่อยากกลับมากเลยแต่แบบเออ
มันคือ อยากกลับแต่ก็คือกลับไม่ได้เพราะยังไงเพราะโดนแล้วหนึ่งไป
นะ โอ้ บทจะบทจะต้องเสียเงินก็ต้องเสียเงินเห็นป้ามาถึง Gucci ละโอเคเดี๋ยวลงไปซื้อรองเท้าก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปดูในช็อปพันหนึ่งพันช็อปหนึ่ง
โอ้ยเหนื่อย
ก็เหนื่อย
มีมี
Gucci gang, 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 Gucci gang.
นี่นะคะ ได้แล้ว
Spread three racks on new chain. My love do.
อันนี้เปียกฝนไม่ขาดแน่นอนเพราะเป็นยาง
I can't buy where the rain.
ไม่ล่ะ
Rather go and buy ball
สามพันหนึ่งร้อย
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Gucci gang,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  Gucci gang.
แล้วชี้ยังไงลูก
Spent three racks on new chain.
ยังไง
My love do.
รองเท้าค่ะ อยู่ไหนคะอยู่นู่นค่ะ
พนักงานพนักงานแลบซุปเนาะ
ไม่ไหนนะ
เดินมาส่งถึงรถเลยอ่ะ
ไหนอะรถอะ
ไหน สีขาวเหรอ
ใช่เอาดี
โอเคเราตอนนี้เราซื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับไปที่อ่านิทรรศการนะคะ เพื่อไปดูงานต่อนะคะ ตอนนี้เราซีได้
ไม่รู้จะข้ามไปนู่น
ได้ผู้แล้วว่าดูสิอ่ะ ได้ผู้แล้วงงมากดูสิเกาหลีมากเลยอ่ะ เนี่ย แต่ข้ามคือรถมาแล้ว แต่ไม่รู้จะข้ามไปยังไงอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้นะคะ เรากำลังวิ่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 งแน่ใจหรือว่าคันนี้
คันนี้ไง แปดแปดสามศูนย์นี่ไง
เออ ยอมมาก นางก็ดีเนาะ เออ
Gucci gang, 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 Gucci
โอเคไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อ
เอา คนขับก็ได้อีกแล้ว
ค่ะ
น้องเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ฝนไม่ตกเลย
อุ้ยฉ่ำมากเลยอะ
ยอม มีตำนานให้เล่าขานทุกวันเลยฉันงง
ถ้าไม่มีตำนานมันก็ไม่ใช่ของเราแม่มันต้องเป็นตำนาน
เออ
ทุกที่เป็นตำนานแล้วขาน
ฉันฉันเหนื่อย
I can't buy where the rain.
ว้า ว
Rather go and buy ball mains. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Gucci gang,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  Gucci gang.
โอ้ฉ่ำมาก ดังนั้นนะคะ อันนี้เป็น feel แบบดิสโก้เป็นคอลเลกชัน สองพันสิบเก้า นะคะ ล่าสุดของเรา
ก็ต้องใส่ถังไปอ่ะ
เจอปาจี้หนึ่ง
เต้นด้วยดีเหมือนรูดเสาว่ะ เต้นจริงๆเลยแม่มันให้ไม่ไฟไว้กับเพลงอีกอ่ะเออ เออ
I forgot name, yeah. I can't buy no where the rain. Ooh, rather go and buy ball man. Ayy, Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their racks on new chain. My love do. Ooh, I f the I forgot name. I can't buy where the rain. Rather go and buy ball mains. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Gucci gang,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  Gucci gang. Spent three racks on new chain. My love do. Ooh, I f the I forgot name, yeah. I can't buy no where the rain. Ooh, rather go and buy ball mains. Ayy, Gucci gang, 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 Gucci gang.
โอเคค่ะ แล้วก็เสร็จภารกิจการชมนิทรรศการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งกินข้าวกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้แบบมีมีตำนานใหม่เกิดเกิดขึ้นเยอะมากเรื่องแต่มีแต่เรื่องโจ๊กกับไข่ขำมากหรือเปล่า
หน่อยหน่อย
ยังไง สะหน้าสะตามากวันเนี้ย
การ Shopping แบบที่ไม่ตั้งใจ
โอ้เรียกแต่ว่าจะเออจะมาดูแบบแอบแอบแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้ไม่อยากจะใช้เงินไงก็แบบว่า
ก็ได้ใช้
โอ้
ก็งง
งง รองเท้าแกงมากคืออับอายมากดีนะที่เป็นของ Gucci อะถ้าเป็นของแบรนด์อื่นเนี่ยอับอายยิ่งกว่านี้
อืม นั่นแหละ ดีนะที่ใส่ของนางไปเป็นของนางมันเลยไม่อายไง
เออเพราะว่าเอออย่างอย่างน้อยนางก็ช่วย support แบบว่าช่วยแบบ service
ก็ยังดีเหมือนแบบ เมื่อรองเท้าไม่ไหวก็เลยแบบได้ซ่อมไปเลยหนึ่ง
ใช่ ก็เลยส่งซ่อมไปแล้วเรียบร้อยโอ้
ส่งซ่อมไปเลยหนึ่งเชิด
นั่นแหละค่ะ ก็เป็น Brand name ด้วยเนาะมันก็มันก็เป็นก็สะหน้าสะตานางส่วนใหญ่ก็เป็นอุ้ยทำเออ
นะ ambassador ไง ดีนะไม่ใช่มาพังของ Gucci แล้วเกิดแต่ว่าใส่อันอื่นมาอย่างเงี้ย
ไม่ความจริงมันก็ไม่น่าจะพังง่ายขนาดนี้ป้ารองเท้าก็จะไม่เป็นหลายปีนะ
ลุยฝนค่ะ ลุยฝนค่ะวันนี้ฝนตกค่ะลุยฝนค่ะ
ลุยลุยฝนมันก็ไม่ไม่น่าจะแบบ
ไม่แต่มันเป็นรองเท้าหนังไง
หรอ
อุ้ยได้ก็ได้นะ
แต่เออยังได้นะเนี่ยใส่นี่สวยโอเคเพื่อนๆถ้ายังไงก็อย่า
เพื่อนหน้าเหมือนเหนื่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้วันนี้เหนื่อยมากเลยนะคะบ๊ายบาย
มีจะมีแล้ว บ๊ายบายค่ะ
My love do. Ooh, I fuck a bitch, I forgot name.